สวัสดีค่ะ ภาสินีโกดเพชรค่ะ แล้วก็ดีเจ KIKIE เลย เริ่มเล่นดีเจตอนแรกน่าจะปี สองพันสิบห้า ค่ะ ถ้านับแล้วก็น่าจะประมาณ เก้า ปี แรงบันดาลใจในการเป็นดีเจเหรอคะ ก็คงจะตอนเด็กๆก็ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวตามคลับก็เห็นดีเจบนบูธดีเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าทำไมคนคนเดียวมันสามารถทำให้คนในคลับเป็นร้อยคนเต้นได้ มันก็รู้สึกว่าสนุกแล้วมันก็ยากอะไรเงี้ย ก็เลยแบบลองดูละกันอะไรเงี้ยค่ะ เครื่องเล่น Pioneer ดี เจ เครื่องแรกน่าจะเป็น ถ้าถ้าเล่นนะก็จะเป็นเครื่องใหญ่ ซี ดี เจ ใช่ไหมคะ ตอนนั้นน่าจะเป็น แปดห้าศูนย์ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องที่ซื้อเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะเป็น เอ็กซ์ ดี เจ อาร์ อาร์ ค่ะ ปกติชอบเพลงแนวไหนก็จะเป็น Tech House กับ Bass House ค่ะ ถ้าเล่นบ่อยสุดก็น่าจะเป็น Electro House กับ Hard Dance ค่ะ เหมือนถ้าเป็น Tech House อะค่ะ มันก็สบาย ชิลๆหน่อย แต่ถ้าเป็นพวก Hard Dance เนี่ยมันก็จะเริ่มแบบทุบแหละ ก็จะสนุกกว่าหน่อย ความรู้สึกหลังจากได้ตำแหน่งในการแข่งขันนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกที่เราทุ่มเทไปอะค่ะ มันประสบผลสำเร็จ มันเห็นผล ระยะเวลาในการซ้อมเหรอคะ น่าจะประมาณ สาม เดือนก่อนแข่งขันนะคะ ถ้าซ้อมจริงจังเลยก็ประมาณสอง สองเดือนเดือนหนึ่งค่ะ ความกดดันในการแข่งขันก็มีเยอะพอสมควร เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันที่แบบเข้ามาเนี่ยเราเห็นหน้าในวงการอยู่แล้ว รู้ว่าเฮ้ยคนนี้ก็เก่งคนนี้ก็เก่ง ก็จะมีความกดดันว่าแบบจะสู้เขาได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องไปสู้กับใคร สู้กับตัวเราเอง เพราะว่าถ้าเรามัวไปสู้กับคนอื่นเราจะแบบเราจะคิดลบอะว่าแบบจะสู้ได้ไหมนะเฮ้ยคนนั้นก็เก่ง คนนู้นก็เก่งอะไรเงี้ย ช่างมันทำให้ดีที่สุดแค่นั้นค่ะ อยากฝากอะไรกับคนที่ไม่กล้าแข่งขันไม่กล้าเข้ามาเหรอคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าสำคัญที่สุดคือระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพ เพื่อนๆที่ซ้อมด้วยกันคุณครูทุกอย่างเลยค่ะ หรือแบบ skill ในการซ้อมอะค่ะ ยิ่งเราซ้อมทุกวันถูกไหมคะ คือ skill มันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เราได้ skill ในการซ้อมเราก็เอาไปปรับใช้ในการทำงานได้ ต่อให้เราไม่ได้ตำแหน่งเราได้ตรงนี้แน่นอนค่ะ
ช่วงท้ายก่อนจากกันมีกิจกรรมมาให้เล่นครับ ก็คือให้ทายเพลง ห้า เพลง ห้า วินาทีพร้อมกับบอกชื่อเพลงและศิลปินครับ
ตอบได้ค่ะ <laughs> ตอบได้แน่นอนค่ะ ชื่อเพลง Market Bar ค่ะ ต้องสะกดได้ไหม ตึ๊ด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 นึกไม่ออกอ่ะ ตอบค่ะ อันนี้ I'm Good ค่ะ ของเดวิดเกตตาค่ะ ลองให้ฟังได้ตื้อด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 ื้อได้เลยละกันตอบได้ค่ะ เพลงตักกี้ตักกี้ของ ดี เจ Snake ค่ะ ตอบได้แล้ว ตอบได้ อันนี้ ดี เจ Turn It Up ค่ะ เดี๋ยวเราขอ งานประจำตอนนี้ค่ะ คลับประจำก็จะเป็นทาเลียคลับแบงคอกนะคะ แล้วก็มีเลเวลคลับ ถ้าจะเป็นอีเวนต์นะคะ ก็สามารถติดตามได้ใน Facebook แล้วก็ IG ค่ะ ก็จะมีลงไว้ว่าไปอีเวนต์ที่ไหนค่ะ Facebook นะคะ ก็พาซินีโกดเพจค่ะ แล้วก็ IG ค่ะ ก็เป็น ดี เจ KIKIE underscore กี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณครั
ค่ะ
บ
ค่ะ